สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม พบกับบ่าวน้อยบ้านนาไม่เคยลืมถิ่นดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ดาวดินมารีโนเวทห้องนะครับแฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ตึก ยี่สิบเอ็ด ชั้น สาม เป็นวันที่ สาม แล้วนะครับผม วันที่หนึ่งก็ทำการทำความสะอาดนะครับ เคลียร์พื้นที่ที่จะเตรียมทาสีนะครับ วันที่สองเมื่อวานนี้นะครับ ผมก็จะมีทาสีรองพื้นหนึ่งรอบ แล้วก็ทาสีจริงไปแล้วสองรอบนะครับ แต่ว่ายังไม่ติดผนังดียังไม่พึงพอใจเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้วันที่สามนะดาวดินก็ก่อนที่จะทำการทาสีนะครับ ก็มา แก้ไขปลั๊กนะครับ ให้มันใช้งานได้ก่อนนะครับผมครับ ในตัวของสวิตช์ไฟนะครับผมซึ่ง นี่อันนี้เป็นตัวเดิมนะครับนี่อันนี้เป็นของเดิมนะครับ ก็ปรากฏว่าของเดิมนั้น ตัวนะครับสวิตช์ตัวนี้เสียนะครับ เสียนะครับ เสียหนึ่งอันนะครับ ก็เลยต้องทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผมซึ่งเปลี่ยนใหม่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ สวิตช์ตัวที่หนึ่งก็จะอยู่ในส่วนของ ในห้องนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ครับในห้องนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นระเบียงนะครับผมก็ ตอนนี้ก็ติดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม ซึ่ง ก็จะเป็นการ เตรียมพื้นที่ทำงานนะครับผมอย่างเมื่อวานนี้ก็ทาสีค่อนข้างที่ดึกเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ มันมืดนะครับ ไม่มีแสงสว่างนะครับ วันนี้ก็เลย ซ่อมนะครับ แก้ไขไฟฟ้านะครับ เพื่อให้อำนวยความสะดวกในการทำงานได้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับที่ทำนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดติดปิดดับนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับผมสวิตช์ที่ทำการ เปลี่ยนนะครับ อันนี้ใช้ชั่วคราวนะครับ ยังไม่ได้ใช้ ถาวรนะครับเนื่องจากเป็นการทาสีนะครับ ก็ใช้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้เปิดนะครับ ด้านซ้ายมือก็ติดนะครับ ผมไฟด้านในนะครับ หลอดที่หนึ่งนะครับ ผม พอกดปิดนะครับ ผม นี่นะครับ หลอดที่หนึ่งก็ติดนะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ ส่วนด้านขวามือสวิตช์ด้านขวามือนะครับ ตอนนี้ก็ ระเบียงนะครับ ปิดอยู่นะครับ นี่นะ ถ้ากดเปิดปุ๊บนะครับ ไฟระเบียงก็ติดนะครับผม โอเคนะครับ ผมนี่เป็นจุดที่หนึ่งที่จะทำการแก้ไขกันนะครับ ส่วนจุดที่สองก็ จะทำในส่วนของตัวนี้นะครับผม เนื่องจากหลอดไฟตรงโถงทางเดินหน้าห้องน้ำนะครับนี่อันนี้ห้องน้ำนะครับ อันนี้ห้องน้ำนะครับ เนี่ยครับมันไม่มีหลอดไฟนะครับ ก็ จะติดหลอดไฟชั่วคราวนะครับ เพื่อให้จะได้ทาสี เราก็จะได้ทำงานได้นะครับผม นี่นะครับผมเราจะทำการติดหลอดไฟชั่วคราวนะครับนี่ นะครับเครื่องไม้เครื่องมือที่เราจะติดนะครับผมก็จะมีคัตเตอร์นะครับไว้ปอกสายไฟ แล้วก็ขั้ว หลอดไฟนะครับแล้วก็หลอดไฟแล้วก็ไขควงเช็คไฟเช็คแลมนะครับซึ่ง นะครับตอนนี้ก็ห้อยสายไว้แล้วก็มีการเทปดำพันสายไฟไว้นะครับ ซึ่งเพื่อความปลอดภัยนะครับผมเรา ทำงานนะครับไฟฟ้าทุกครั้งนะครับให้เอาเบรกเกอร์นะครับตัวลงก่อนนะครับ main breaker นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ จะมี main breaker แล้วก็ลูกเบรกเกอร์ย่อยนะครับก็คือแนะนำให้เอา ลูกเบรกเกอร์ย่อยลงด้วยนะครับผมลงให้หมดเลยนะครับ ที่มันเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ main breaker ลงด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็คือเบรกเกอร์ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราถึงจะสามารถทำงานนั้นได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ เราตัดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผม เห็นว่า การ เอาเทปดำพันเกลียวออกนะครับ เป็นหลอดไฟที่เราจะใช้งานชั่วคราวนะครับ เช็คแรมเช็คดูนะครับว่ามีไฟไหมครับเพื่อความปลอดภัยอีกรอบหนึ่งนะครับปรากฏว่าไม่มีไฟขึ้นนะครับ ก็ ถอดอีกตัวหนึ่งได้เลยนะครับ โอเค อันนี้ก็เมื่อคืนก็มืดนะครับผมไม่สามารถทาสีได้นะครับก็เลย เมื่อคืนดึกก็เลยไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับมา ทำตอนเช้า เผื่อว่าวันนี้ จะได้ทาสีนะครับ จะได้ทำงานได้นะครับ อันนี้เราเช็คแรม เทสอีกรอบนะครับปรากฏว่ามีไฟ ไฟไม่มาแล้วนะครับผมเพราะเรา ตัว เบรกเกอร์เรา ทำการ ปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ เบรกเกอร์สะพานไฟนะครับตอนนี้เราเอา ลงเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะทำงานทุกครั้งนะครับผมตรงไฟฟ้า นะครับเพื่อความปลอดภัยของเรานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น หลอดไฟใช้ชั่วคราวนะครับผมไม่ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ มันจะมีสองสายนะครับผม สายสองสายนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นของขั้วสองขั้วนะครับนี่ ลายของต้นนะครับสลับเป็นไฟนะครับสลับกันได้นะครับ อันนี้เราก็สายไฟ มาใส่นะครับ นี่นะครับ กันนะครับ แชร์นะครับ ไม่ถนัด เนื่องจากน็อตเป็น ไขควงแฉกที่เป็นแบบนี้นะครับผมแต่เมื่อกี้เอาไขควงแบนนะครับทำให้ ทำให้มันช้านะครับ หมุนไม่เข้า โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับแค่นี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เอาหลอดไฟนะครับ ใส่เลยครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมาทดสอบเปิดสวิตช์ให้ดูนะครับต้องสะพานไฟขึ้นก่อนนะครับ เปิดเบรกเกอร์ นี่นะครับติดเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม ถ้าปิดก็ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับเปิดติดปิดดับนะครับผม เห็นไหมเอ่ยว่าสวิตช์อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวให้ดูสวิตช์นะครับ สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดก็ติดนะครับผม ปิดก็ดับนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม สำหรับจุดที่สองนะครับที่เราจะเตรียมนะครับ แสงสว่างนะครับเพื่อพร้อมที่จะทำงานต่อไปครับ จุดที่สามจะทำการนะครับ นี่เลยครับ ตัดนะครับเหล็กสตัดนะครับที่ ทำเจาะกับปูนนะครับตรงนี้มา ทำการตัดออกนะครับอยู่ผนัง เพื่อที่ว่า จะได้โป๊อุ่นเราจะได้ทาสี นะครับผม อุปกรณ์นะครับเป็น ลูกหมูหินเจียนะครับ นี่นะครับตัดแล้วก็เจาะค้อนต่อเข้าไปข้างใน นะครับแล้วเราก็ทำการโป๊ครับ ปูนโป๊นะครับผม โป๊อุดไว้นะครับ จุดที่เราตัดเหล็กเมื่อสักครู่นี้ครับ โป๊ไว้นะครับพอมันแห้งเราก็มาขัดออกนะครับเมื่อวานลืมเอา ลูกหมูมาเลยไม่ได้ตัดนะครับเพิ่งมาตัดวันนี้ครับ ภายในห้องนะครับก็ เสร็จแล้วนะครับผมจุดเก็บงานนะครับ สามจุดแล้วนะครับไประเบียงด้านหลังห้องบ้างนะครับนี่ ระเบียงด้านหลังห้องนะครับ ยังไม่ได้เคลียร์เลยนะครับพื้นที่นะครับ นี่นะ พวกน็อตสกรูนะครับตะขออะไรต่างๆนะครับ ยังไม่ได้ขัดไม่ได้แต่งนะครับเยอะเลยนะครับ ก็ทำการถอดออกนะครับเราจะได้โป๊อุดต่อไปนะครับตาม ผนังอะไร นี่นะครับ ต้องถอดต้องอะไร ออกให้หมดนะครับเราก็จะได้เคลียร์พื้นที่ทำความสะอาดนะครับ เราจะมาทำความสะอาด พื้นผิวนะครับ ผนังฝั่งระเบียงนะครับเนื่องจากมีตะขอมี สกรูอะไรต่างอยู่แล้วนะครับเราจะคลุกเกาอะไรต่างออกให้หมดนะครับ แล้วเราก็จะทำการโป๊อุดนะครับ เพื่อมันแห้งแล้วเราก็จะขัดแล้วก็จะได้ตกแต่งทาสีต่อไปนะครับให้มันราบมันเรียบนะครับเนื่องจากมันดูแล้วเยอะไปหมดนะครับผม ลองดูว่าใช้ค้อนนะครับงัดออก เลยหรือเปล่าโอเคนะครับถือว่าง่ายนะครับนี่ ออกแค่ปุ๊บก็ออกตะขอเลยนะครับผม ออกนะครับผม ส่วนไหนที่เป็นพุกนะครับที่ไม่มีสกรูเราก็ต้องยิงสกรูใส่นะครับ เราก็ทำการ ดึงออกนะครับ เช่นจุดนี้นะครับ ใช้สกรูใส่นะครับ แล้วก็ค้อนงัดออก นี่นะครับผม แล้วเราก็ถอดสกรูกลับเหมือนเดิม เพื่อเอาไปยิงจุดใหม่นะครับ นี่ เหลือข้างบนนะครับ นี่นะครับ ออกแล้วครับ เหลือตรงนั้นต้องใช้บันไดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดพื้นผิว ทำความสะอาดออกนะครับเราจะได้โป๊มันจะได้ติดนะครับ ไม่งั้นมัน ก็จะหลุดออกเหมือนเดิม หลังจากนี้เราก็ทำการ โป๊นะครับ ด้านบนนะครับสูงต้องใช้บันไดนะครับ เราเดินควานรูออกครับ ควานรูออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะโป๊เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับใช้ปูนโป๊เหมือนเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ เขียนโป๊นะครับ โป๊ อุดจุดที่เรา มีรูได้เลยนะครับผม ตรงไหนมีรูแล้วก็โป๊อุดไปได้เลยนะครับ ใหญ่ก็ใส่เยอะหน่อยนะครับ เราก็มา อุดอีกรอบนะครับ ตรงไหนไม่พอแล้วก็เพิ่มปูนโค้ทใส่เข้าไป ตัวให้หมดทุกจุดนะครับที่เรา มีรูนะครับที่เราเห็นรูนะครับ เวลา มันแห้งแล้วเราก็จะได้มา ขัดออกนะครับ ใช้กระดาษทรายนะครับขัดออก รูไหนใหญ่ก็ ใส่ปูนโป๊เยอะหน่อย เพื่อให้มันปิดรูได้นะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สองชั่วโมงนะครับแล้วเราก็มา โป๊ย้ำใหม่รอบหนึ่งนะครับจะได้ แน่นขึ้นนะครับแล้วก็ ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็จะได้มาเอากระดาษทราย นะครับขัด นะครับพื้นผิวนะครับเพื่อ จะได้เตรียม ทาสีนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวดาวดินก็จะ ไล่โป๊ไล่อะไรต่างๆนะครับ ต้องเคลียร์พื้นที่ไปด้วยนะครับ ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรา ค่อยมาขัดอีกที โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการ คลีนนิ่งนะครับเตรียมพื้นที่จะทาสีต่อไปสำหรับระเบียงนะครับ ระเบียงนะครับผมวันนี้ก็ทำการคลีนนิ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเคลียร์พื้นที่นะครับแต่ยังไม่ได้เก็บกวาดทำความสะอาดนะครับ เคลียร์ พวกน็อตพวกสกรูอะไรต่างๆนะครับผม ออกไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ บางตัวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ใช้ลูกหมูตัดนะครับแล้วก็จะทำการโป๊อุดนะครับส่วนที่ยังไม่ได้โป๊อุดนี่นะครับ ส่วนฝั่งนั้นก็ ทำการโป๊อุดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมา เก็บงานต่อนะครับในพรุ่งนี้ก็นะครับตัดตรงนี้ ลูกหมูตัดแล้วครับแล้วก็โป๊อุดที่เหลือนะครับเราก็จะได้ขัดพื้นนะครับนี่ ขัดผนังนะครับผม ตรงฝ้าตรงอะไรต่างๆนะครับขัด ให้เรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ทำการทาสีต่อไปครับ ด้านหลังก็บรรยากาศดีนะครับผม มีคลองนะครับกั้นน้ำนะ เราอยู่ชั้นสามนะครับ ฝั่งนั้นก็ยังเป็นป่ากกอยู่นะครับ ถัดไปนู่นถึงจะเป็นถนน กรุงเทพกรีฑานะครับ โอเคครับแล้วไว้เจอกัน พรุ่งนี้สวัสดีครับ